ครับสวัสดีครับวันนี้ก็วันที่ 20 เดือน 10 พ.ศ. 2020 นะครับ ก็มาปล่อยปลาไหลเอาบุญมาฝากทุกท่านนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้านายจิรพลพรหมอ่อนขอตั้งจิตอันเป็นกุศลเพื่อปล่อยปลาไหลจำนวน20ตัวให้พ้นจากที่คุมขังและให้มีชีวิตยืนยาวต่อไป ขอฝากให้เจ้าที่แห่งหนองน้ำนี้ช่วยรักษาให้ตามกำลังหากข้าพเจ้านายจิรพลพรหมอ่อน ได้ล่วงเกินต่อเจ้ากรรมนายเวร และเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายไว้ขอจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยข้าพเจ้านายจิรพลพรหมอ่อนขอแผ่ส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าทำนี้ให้แก่บิดามารดาครูอาจารย์และผู้มีพระคุณเจ้ากรรมนายเวรเหล่าเทพาอารักษ์ หรือเหล่าวิญญาณที่รักษาหรือใช้หนองน้ำนี้เป็นต้นขอทุกท่านจงรับทราบอนุโมทนาโดยทั่วกันขอชีวิตของข้าพเจ้าจงปลอดภัยจากเครื่องจองจำทั้งกายและทางใจไม่จองเวรกับใครและไม่มีใครคิดจองเวรด้วย มีแต่ไมตรีจิตที่ดีต่อกันทุกถ้วนหน้าขอให้ข้าพเจ้าที่ปล่อยปลาไหลจำนวน20ตัวนี้ ขอให้ข้าพเจ้าหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย อยู่เย็นเป็นสุขเทอญอายุทัตวาพระรังวันนังสุขังโหนตุอายุทัตวาพระรังวันนังสุขังโหนตุอายุทัตวาพระรังวันนังสุขังโหนตุ